ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะป้าบัวปลูกพริกกะเหรี่ยงค่ะ คือเพาะกล้าใส่ถาดไว้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงดำค่ะ ถุงดำรุ่นนี้ป้าใส่ดินเนาะใส่ดิน เกือบเต็มเลยค่ะ แล้วก็เอาต้นกล้าเล็กๆมาลงป้าก็จะปลูกใส่ถุงดำนี่แหละค่ะ ป้าก็จะปลูกใส่ถุงดำนี่แหละ ก็จะไม่ย้ายลงดินหรือย้ายไปที่อื่นค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ถุงละ2ต้นค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพริกกะเหรี่ยงเม็ดขาวค่ะ กะเหรี่ยงเม็ดขาวเนี่ยค่ะ ต้นกล้าเล็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ ป้าอยากได้ค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ ปลูกไว้หลังบ้านจะได้เก็บกินง่ายๆ สะดวกสบาย เนี่ยค่ะ ตอนปลูกก็ว่าจะทำคลิปค่ะ อ้าวมาดูโทรศัพท์แบตหมดค่ะ แบตหมด ก็เลย ไม่ได้ทำคลิปตอนปลูกก็เลยมารีวิวเอาค่ะ ป้าปลูก เมื่อเช้านี้ค่ะ เมื่อเช้านี้ อันนี้ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ เอาดินใส่ให้เต็ม ป้าก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ชุ่ม เนี่ยค่ะ ก็ย้ายต้นกล้ามาลงปลูกเนี่ยค่ะ ป้าชอบค่ะ ชอบกินพริกกะเหรี่ยงค่ะ ก็เลยอยากปลูกไว้หลังบ้าน เม็ดพันธุ์ก็เอามาจากบ้านสวนนั่นแหละค่ะ คือ เม็ดแดงๆค่ะ แล้วเราก็เอามา เอาเม็ดข้างในของเขาเนาะ เพาะขึ้นดีจังค่ะ เพาะขึ้นดีดีค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เขาติดรากสักหน่อยก็จะเอาใบตรงนี้ออกนะคะ เห็นน้องบุ๋มเข้าออกค่ะ ตั้งต้นก็รอกเก๊กเด็ก งามค่ะ นะคะ ค่ะป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ชมแล้วถูกใจชมแล้วมีประโยชน์ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ